เอาละครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการฟาร์ม AP กันนะครับ ก็จุดที่ผมชอบฟาร์มเนี่ยผมชอบฟาร์มบนแผนที่ก็คือบริเวณกองกาก้าตรงนี้นะครับ การที่เราฟาร์มบนแผนที่เนี่ยเราจะได้ AP ทุกตัวละครถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่ในปาร์ตี้ก็ได้ AP เหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะวิ่งฟาร์ม monster บริเวณนี้นะฮะเสร็จแล้วพอเราฆ่าหมดปุ๊บเราก็จะมาทำการ save แล้วก็โหลดเกมขึ้นมาฟาร์มใหม่นะครับ monster มันก็จะเกิดขึ้นมาอีกรอบนึง ไอเทมที่ควรมีนะครับก็จะเป็น มาเทเรีย AP Up ที่จะทำให้เราได้ AP เพิ่มขึ้นมาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอาไปผูกกับ มาเทเรีย ที่เราต้องการจะอัปเกรดมันอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่สองคือ Chocobo Armband นะครับเป็นเครื่องป้องกันที่ทำให้มาเทเรียที่ใส่ในเครื่องป้องกันอันเนี้ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่า AP เป็น สาม เท่าเลยนะครับ สามารถที่จะใช้ AP Up คูณได้อีกก็จะทำให้เราได้ AP เนี่ยคูณเป็น หก เท่าเลยทีเดียว Chocobo Armband เนี่ยได้จากการทำ quest ที่ Nibelheim ตอน chapter สิบเอ็ด นะครับ เป็น quest ผู้เฒ่าโชโกโบะก็ลองไปทำดูครับ อย่างที่ สาม คือการ set up การทำ damage นะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวละครที่มีพลังเวทสูงๆ อย่างคลาวหรือหรือว่าจะเป็นเอริสก็ได้นะฮะ ใส่คาถาที่แบบโจมตีแรงๆหน่อยนะครับผม แล้วก็เป็นมาเทเรียพวก Magnify ผูกกับเวทมนต์ เช่นจะเป็นบิซาก้าก็ได้ หรือว่าจะเป็น Petrify ก็ได้นะครับผูกกับ Magic Focus ก็จะทำให้เวลาเรา Magnify เนี่ย damage มันจะได้แรงขึ้นนะครับผม แล้วก็อาจจะใส่เป็น Swift Cast ก็ได้ เราจะได้ร่ายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวก เอช พี up เอ็ม พี up นะครับ รวมไปถึงมาเทเรียอย่างการสลับ เอช พี กับ เอ็ม พี นะครับผม มันได้ตอนประมาณ Chapter สิบเอ็ด ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ อยู่ตรงบริเวณน้ำพุมาโคมั้งนะฮะ มันจะทำให้ เอช พี กับ เอ็ม พี เนี่ยมันสลับกัน เราจะมีแบบ เอ็ม พี หลักพันเลยนะครับ เราจะได้สแปมเวทได้บ่อยขึ้นนะฮะ มาเทเรีย First Strike ก็จะทำให้เราแบบไล่เวทได้แบบ เอ ที บี เร็วกว่า ก็คือได้ เอ ที บี หนึ่งขีดตั้งแต่เริ่มต่อสู้เลยนะครับผม แล้วก็ Magic Up จะได้ยิงเวทแรงขึ้นนะครับ เครื่องประดับก็อาจจะเป็น Choco King's Cape ก็ได้นะครับ จะทำให้แบบมี เอ ที บี เป็น สอง ขีด รวมกับ First Strike จะได้แบบว่า ไล่เวทพวกบิซาก้าหรือว่าเควก้าได้ตั้งแต่เริ่มต่อสู้เลยนะครับ อันเนี้ยเรามันจะได้จากการทำมินิเกม หรือว่า side quest โจโกโบถ้วยโกคัพนะครับผมก็จะเป็น quest ต่อเนื่องจากการที่เราได้ไอ้โชโก Armband เลยนะครับผม ต่อมาเราก็จะมา set shortcut กันนะครับที่ Combat Setting แล้วก็ตั้งเป็นเวท อย่างเช่นบิซาก้าหรือว่าเควกล่าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม แอล หนึ่ง นะครับ มันจะมีเครื่องหมายเป็นแบบกลมๆขึ้นมา นี่คือจะเป็น shortcut ของการ Magnify นะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบกดเปิดเมนูตลอดในการเล่นนะฮะ ก็ shortcut เอาเลย ตัวละครตัวอื่นก็ใส่เวทให้แบบเต็มที่เลยนะครับ นี่ผมจัดเรียงเป็นแบบสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สวยงามเลยนะครับ ผมก็ตามนี้นะ ให้ระวังเจ้าเคซิสไว้นะครับ เพราะว่า chapter สิบสาม เนี่ยบางทีเขาไม่อยู่ในปาร์ตี้นะครับผมเราก็จะไม่ได้ AP จากตัวละครเคซิสนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนฟาร์มเนี่ยให้เราปรับความยากของตัวเกมเป็น Easy Mode ไปเลย เพราะว่าเราจะได้ เอ พี เท่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวาร์ปมาที่บริเวณกองกาก้าตรงนี้นะครับ วาร์ปมาเลยแล้วก็วิ่งยิงเวทไปนะครับ มันจะมี monster อยู่หลายกลุ่มเลยก็วิ่งตามผมมาผมขอเร่งวิดีโอหน่อยนะครับ มันก็จะแบบตูมตามหน่อย อ่าซึ่งผมรู้สึกว่า quest ล่าเนี่ยน่าจะเร็วที่สุดแล้ว แล้วมันใช้แค่ เอ พี เดียวนะครับ อืม ก็วิ่งตามผมมานะครับ โอเค พอเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราวาร์ปกลับมาที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็โหลดเกมขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง อ่า เราก็จะวิ่งวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ น่าจะตามนี้ ทีนี้ถ้าเกิดถามผมว่า เฮ้ย เราควรจะอัพมาเทเรียอะไรก่อนดีวะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ ผมเรียงความสำคัญให้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น Elemental Magnify Fire and Ice Thunder and Wind Poison and Petrify นะครับผม แล้วก็พวก เอช พี up เอ็ม พี up นี่คือว่าตามทุกตัวละครเลย คน อ่า ตัวละลูกไปเลยครับ เจ็ด ลูก ทั้ง เอช พี up เอ็ม พี up แล้วก็พวก Strength up Speed up Wit up พวกสถานะต่างๆก็อัพให้มันเต็มเลยนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นพวก เอ ที บี Boost Player แล้วก็ Materia สีฟ้า อย่างเช่นพวก Magic Efficiency Magic Focus หรือว่าจะเป็น Swift Cast นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะครับ โอเค สุดท้ายนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ต้นเกมนี่ผมไม่ลืมนะครับผมว่าเออบางคนอาจจะยังเล่นไม่จบแต่อยากฟาร์ม เอ พี ไปฟาร์มที่ไหนก็ Combat Simulator ครับผมที่ตัวด่าน Grassland ด่านนี้นะครับ ก็เป็นด่านที่ได้ เอ พี ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ก็เข้าไปเล่นวนไปวนมาได้แต่ว่าอย่าลืม เพราะว่าเล่น Battle Simulator เนี่ยเราจะได้ เอ พี แค่เฉพาะตัวละคร สาม ตัวที่ลงเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาหน่อย แนะนำว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการเล่นก็รอช่วงท้ายเกมดีกว่านะครับ ยิ่งรอช่วงที่ได้ Swift Cast แล้วเนี่ยยิ่งดีนะครับ มันจะได้ฟาร์มอะไรเร็วขึ้นไปอีกครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม เอ พี หลักๆที่ผมลองทำดูก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีที่ที่มันดีกว่าก็มาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านเนี่ยก็จะได้แบบโอ้มี อะไรที่แบบว่าอัปเดตหน่อยนะครับผมไม่งั้นก็จะเห็นแต่วิธีเดิมๆนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาลิสลาไปก่อนขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ